แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ร้างกลางเมืองกรุงก็แล้วกันนะครับ ซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่บรรยากาศนี่ผมว่าหลอนได้ใจเลยทีเดียวครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาพบกับดารารับเชิญของเราก่อนก็แล้วกันนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือน้องแก้วซาซ่าจากศพไม่เงียบ แล้วก็อีกหนึ่งนั้นก็คือน้องกบเป็นดีเจจาก Virgin Hits นั่นเองนะครับ
ล่าท้าผีของเราในค่ำคืนนี้เราได้รับเกียรติจากสองสาวเสียงดีคุณแก้วซาซาและคุณกบจาก Virgin Hit ครับ
เคยมีโอกาสได้มาสถานที่แบบนี้บ้างไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย
ไม่ค่ะ
ตอนนี้นี่คือรู้สึกไงฮะรู้สึกเหมือนเหมือนมันกดดันมันเครียดป่ะฮะ
นิดนึงค่ะ
นิดหนึ่งนะเอาละครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีสองหนุ่มนะครับมาร่วมนะครับกับเราด้วยในการที่จะมาล่าท้าผีของเราในวันนี้นะครับก็คือคุณผู้ชมจากทางบ้านนี่แหละที่สมัครเข้ามานะครับขอเชิญน้องปืนกับน้องแบงค์เลยครับ
ขอแนะนำแขกรับเชิญหนุ่มมาดมั่นจากทางบ้านคุณปืนและคุณแบงค์ครับ
กบเองมีความเชื่อเรื่องแบบนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
คือไม่เคยเห็นแบบชัดเจนถึงขนาดแบบ มากๆอะค่ะแต่ว่าด้วยส่วนตัวเราเชื่อ
นะครับมาว่าถึงประวัติที่นี่ก่อนครับอย่างที่พี่ได้บอกไปครับว่าที่นี่เป็นศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ร้างนะครับที่อยู่กลางกรุงเลยเมื่อสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีคนงานนะครับสูบบุหรี่แล้วก็ทิ้งก้นบุหรี่ลงไปนะครับหลังจากนั้นก็เกิดเพลิงไหม้นะครับระหว่างที่เกิดเพลิงไหม้นี่ก็จะมีคนงานที่อยู่ในเนี้ยนะครับนอนอยู่ก็โดนไฟคลอกตายไปนะครับจำนวนเนี่ยหลายสิบรายเลยทีเดียวหลังจากนั้นแน่นอนครับที่นี่ก็เลยกลายเป็นที่ร้างนะครับแล้วก็มีประวัติมีเสียงล่ำลือเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ได้ฟังเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้ไปแล้วไม่ทราบว่าคุณผู้ชมจะพร้อมหรือยังที่จะไปชมการปฏิบัติภารกิจของทั้งสองคู่โดยเรื่องราวที่ได้ฟังกันไปอาจจะทำให้ทุกคนขนหัวลุกอยู่ไม่น้อยกับเรื่องราวการเสียชีวิตที่แสนทรมานจากการถูกไฟคอกตายไปเอาใจช่วยทั้งสี่คนปฏิบัติภารกิจกันด้วยนะครับ ภารกิจที่หนึ่งเปิดตาที่สามโดยการนำน้ำมะพร้าวมาทาที่เปลือกตาจากนั้นจึงเข้าไปยังห้องพักคนงานเพื่อปฏิบัติภารกิจที่สองนั่นคือการอัญเชิญดวงวิญญาณคนงานออกจากสถานที่เสียชีวิตจากนั้นจึงเรียกดวงวิญญาณมาร่วมปฏิบัติภารกิจที่สามโดยรับประทานอาหารร่วมกับดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตทีมใดไม่กล้าปฏิบัติภารกิจสามารถขอยอมแพ้ได้ และทีมแรกที่ต้องเข้าไปปฏิบัติภารกิจล่าท้าผีในศูนย์เฟอร์นิเจอร์ร้างคือทีมของคุณแก้วและคุณปืนทั้งคู่จะสัมผัสสิ่งลี้ลับได้หรือไม่ไปชมกันครับ
พอมาถึงตรงนี้แก้วปืนฟังคำสั่งนะครับ
อ๋อไม่อยากทำแล้วอ่ะ <laughs> ยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
นี่ขนาดยังไม่ได้ขึ้นไปทำภารกิจแรกคุณแก้วยังถอดใจขึ้นมาแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ภารกิจนี้คือเดี๋ยวให้ทั้งคู่ช่วยกันปักธูปตรงบริเวณทางขึ้นบันได
ไม่อยากจุดนะ
ต้องจุดแก้วปืน จุดธูปก่อนครับธูปอยู่ตรงข้างล่างครับปืนช่วยดูนะ
อืม หนูไม่อยากไปแล้วอ่ะ
วังเวงวังเวงครับ
ไม่อยากทำแล้วอ่ะไม่อยากให้เขาตามเรามา
ปฏิบัติครับ
อืม
ทั้งคู่จะต้องปักธูปหนึ่งดอกบนบันไดแต่ละขั้นเพื่อเป็นเสมือนสัญลักษณ์บอกทางให้แก่ดวงวิญญาณเพื่อให้ดวงวิญญาณทั้งหลายตามทั้งสองขึ้นมายังชั้นสองได้
เราจุดธูปแล้วก็ปัก ระหว่างทางนี่มันก็คือเหมือนกับเราเหมือนเรียกให้เขาตามเรามานะครับ
อย่าตามหนูมานะ
โอ้โห
เอ่อพอมาถึงตรงนี้นะครับเราจะทำพิธีเปิดตาเพื่อเห็นผีนะโดยทั้งคู่นี่นะครับจุดธูปคนละหนึ่งดอก
โอ้โห
แล้วก็ท่องคาถา
ทูบอยู่ไหนอ่ะ
แก้วรู้สึกไงบ้างอ่ะ
อืมก็ แปลกๆไม่ค่อยสบายใจอะไรที่จะทำ รู้สึก อยากจะเหลียวหลัง ตลอดเวลา
ท่องคำว่าสุปินานังนะครับ
สุ
สุปินานัง
ปินานังสุปินานังสุ
สุปินานัง สุปินานัง
นานัง
โอเคปักธูปลงในกระถางธูปครับ
จู่ๆคุณแก้วก็รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่าง
เอามะพร้าวมาต่อครับเห็นมะพร้าวไหมฮะที่วางอยู่
อืม เฮ้ย เสียงดังอ่ะไม่เห็นแตกเลยอ่ะ <gasps> Oh my god โอเค
จากนั้นทั้งสองคนนะครับนำน้ำมะพร้าวที่อยู่ในชามมาทาที่เปลือกตา
ตามความเชื่อของคนโบราณน้ำมะพร้าวเป็นน้ำที่ใช้ในพิธีศพการนำน้ำมะพร้าวมาทาที่เปลือกตาผู้ใดจะทำให้ผู้นั้นสามารถมองเห็นหรือสัมผัสกับดวงวิญญาณได้
เก่งมากแก้วเก่งมาก
<laughs> ไปได้ยังอ่ะไปกันเถอะ
ภารกิจนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวทั้งสองคนนั้นเดินไปทางซ้ายมือครับเพื่อปฏิบัติภารกิจต่อไปครับ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
ตอนนี้ทั้งสองก็ปฏิบัติภารกิจแรกสำเร็จลงไปแล้วต่อไปทั้งคู่จะต้องเข้าไปยังห้องพักคนงานเพื่อปฏิบัติภารกิจที่สองกันต่อครับ
อืม กลัวไม่อยากจะเข้าไปในห้องอะพี่มันมันรู้สึกว่าเราเราพี่หนูไม่ชอบลบหลู่ใครไง
ขนลุกครับ
ในภารกิจที่สองทั้งคู่จะต้องอัญเชิญดวงวิญญาณคนงานที่เสียชีวิตจากการถูกไฟคลอกออกจากสถานที่ที่พวกเขาเสียชีวิต
เข้าไปจุดธูปคนละหนึ่งดอกครับ
และนี่ก็เป็นห้องของคนงานที่ที่ถูกไฟไหม้ยับเยินไปพร้อมๆกับร่างของคนงานจำนวนมาก
ถ้าเราเชื่อว่าที่นี่มีวิญญาณคนงานตายจริง เราก็อยากจะมาปลดปล่อยวิญญาณเขาเนี่ยให้ออกไปจากพื้นที่ตรงนี้ครับ
ค่ะก็ขอพูดว่าวันนี้พวกเราก็ขอมาปลดปล่อย
วิญญาณ
วิญญาณให้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบพวกเราไม่ได้มีเจตนามารบกวนหรือว่าอะไร
ขอบคนงาน ลบหลู่ครับ
อยากเดี๋ยวถ้าออกไปจากที่นี่จะทำบุญเผื่อแผ่ด้วยนะคะ
อุทิศส่วนกุศลให้
ค่ะโอเคปักเลยนะ คนละรูป
คนละสามรูป
มันคือรูปอะไรเนี่ย
ดึงรูปหลุดลงมาเลย อ่ะครับรูปด้วยเหรอครับ สามรูปใช่ป่ะครับพี่ป๋อง
เสร็จแล้วก็จุดธูปแล้วก็เอาเสียบไว้ตรงที่เดิมฮะตรงตะปูอ่ะ
ภารกิจนี้ทั้งคู่จะต้องดึงรูปผู้เสียชีวิตออกมาจากผนังเพื่อนำพาพวกเขาไปปฏิบัติภารกิจที่สามต่อไป
ทำไมมันช้าอย่างเงี้ยเข้าตรงไหน Where is it?
คุณผู้ชมครับที่ทั้งคู่กำลังทำอยู่นี้คือการบอกกล่าวดวงวิญญาณให้ติดตามรูปของตัวเองไปซึ่งเหมือนกับการอัญเชิญวิญญาณผี
There.
ผ้าที่มันมันผูกติดกับตะปูอ่ะปืนเห็นป่ะ
ตายโหงกลับบ้านนั่นเอง
มีมี
นี่ครับ
เออให้เผาไฟไปเลยครับ
เอาเอาผ้าไปด้วยครับ
เผาอีก ไม่นะ
ผ้านี้เป็นผ้าที่ฝ่ายพิธีกรรมใช้ในการสะกดวิญญาณไว้ชั่วคราวนั่นเอง ในที่สุดทั้งคู่ก็ทำภารกิจที่สองเสร็จสิ้นลงต่อไปทั้งคู่จะต้องนำภาพผู้ตายไปปฏิบัติภารกิจที่สามกันต่อครับ
จบเดี๋ยวผมเดินเอง
โอเค
โอ้
เดี๋ยวช่วยกันนำรูปที่ได้มาเนี่ยนะครับ ติดไว้ที่หน้าเก้าอี้ทั้งหกตัว
โดยในภารกิจที่สามทั้งสองจะต้องรับประทานอาหารร่วมกับดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตที่ตามรูปตนเองมา
อย่า
เราจะเรียกวิญญาณ ของพวกเขาเหล่านี้ให้มานั่งร่วมรับทานอาหารกันนะครับ
นอกจากวิญญาณที่ตามรูปตัวเองมาแล้วทั้งคู่จะต้องเรียกเหล่าดวงวิญญาณแถวนั้นมาร่วมรับประทานอาหาร